มื้อนี้พบกับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมออีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จัดส่ง รถไถ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดให้ลูกค้าตำบลบ้านใต้เนาะค่ะเนาะ อ่า ตัวนี้อุปกรณ์สามชิ้นเนาะค่ะ มีโรตารี่ผานพวนใบมีดดันดีนาเนาะค่ะโรตารี่ตัวนี้เป็นของสยามสโตล่าเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้บ่กินรอบเครื่องเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามได้เด้อค่ะเด้อ อ่า งามๆคือกันเด้อค่ะเนี่ย ของสยามสโตล่าค่ะ ถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมเอารถลงให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้รถสภาพเดิมๆนะคะงามๆเลยเนี่ย สีเดิมๆสวยๆเลยค่ะเนี่ย อ่า ลูกค้าก็ถ่ายืนทาหน้าบ้าน หารับรถ
โลวะ เดี๋ยวผมจิเกาะโลหมุนให้เบิ่งกัน
นี่ลูกค้าเพิ่นก็ท่า ท่าอยู่หน้าบ้าน มาต่อการ ต่อย่อยนะคะเนาะ จ้ะมาเบิ่งการต่อย่อยกันเลยนะคะ มันอาจใส่ยากจักหน่อย เป็นของมือแรกเนาะค่ะเนาะ
แน่นติ๊กของ ของใหม่นี่ย่อยนี่ เหยียบหัวเจ้าของ ไปละ
ค่ะ ของมือหนึ่งอาจจะใส่ยากจักหน่อยเด้อจ้ะ อ่า เข้าแล้ว เรียบร้อย อันนี้ใส่แขนกลางเนาะค่ะเนาะ ใส่ย่อยแล้วก็มาใส่แขน
เดี๋ยวผมจะเดินหน้าเบิ่งนะครับจับก่อนใส่ จะ
ถอยหลังอีกนิดนึง พอโอเค มาเบิ่งระบบการทำงานกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ ตัวนี้บ่กินรอบเครื่องนะคะตัวนี้ โซ่ข้างปรับอัตโนมัติค่ะ รอบหมุนสยามสโตล่าค่ะ นี่คือระบบการทำงานของมันนะคะเนาะ ตัวนี้บ่กินรอบเครื่องนะคะตัวนี้ บอกไว้ก่อนเลยสยามสโตล่านี่บ่กินรอบเครื่องนะคะ อ่า พยายามบ่ต้องยกขึ้นสูงเนาะค่ะ ถ้ายกขึ้นสูงอาจย่อยแตกก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือว่ากินรอบรอบเครื่องนะครับ
อ่า
รอบเครื่องจะว่ากิน
รอบเครื่องไม่กินนะคะ
เวลาเขา เขาหมุนเขา
อ่า
ว่ากินรอบรอบรอบเครื่องเวลาเขาเขาปล่อยคัดไปจังซี่ ครับ นะครับรอบเครื่อง
ลูกค้าท่านใดสนใจรถไถมือสองลอตเตอรี่สยามสโตล่าเนาะค่ะเนาะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด เนาะค่ะเนาะ ศูนย์หกสาม สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด ร้านณัฐแทรกเตอร์ขอขอบคุณค่ะ